เอโยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnKaz XD ผมเป็นใครผม AnKaz นะครับ วันนี้มาอยู่เกม Minecraft อีกแล้ว สังเกตไหมว่าวันนี้คือ skin เราเปลี่ยนไป เออฮะ ช่างมันเถอะ ในหน้า Inventory มัน bug แต่ยังไงก็ตาม เห็นไหม นี่เป็นชุดอะไรชุดชุด ชุด backroom ถูกต้อง ถึงจะไม่มีใครตอบก็ตาม เบรอโอเค อุ้ย เป็นเลนส์วายด้วยตอนซูมอะช่างมันเถอะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น mod Backroom กัน เป็น mod pack ของเอ่อต่างประเทศนะ ซึ่งวันนี้ผมก็มาเล่นกับเฮนรี่คนเดิมเช่นเคย เราไปหาเขากัน mod นี้เราเราต้องทำไงเราถึงจะเริ่มครับ
อ่ะ
ผมนี่เตรียมตัวมาอย่างดี
คืออย่างที่ผมดูใน YouTube มาเนี่ยเราต้องไปหาทรายเอ่อมาทับหัวเราก่อน
ต้องหาทรายมาทับหัวใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับอะไรก็ได้ที่มันเป็น gravity block อ่ะอ๋อนี่ไงเจอละ
นี่ไงเจอทรายแล้ว
อืม
อือหือเรียบร้อย
ทรายอันเดียวพอมั้งแล้วก็ตรงไม้เบิร์ดไหม
แล้วก็ โอเค ยืนด้วยกันเลยไหม
อ่ะ
มายืนด้วยกันเลยไหม
อ่ะยืนยืนด้วยกันไม่มันต้องทำเราต้องทำเป็นรูก่อนอย่างนั้นอ่ะ
เอาเหรอ
เราต้องทำเป็นรูก่อน
อ่ะลงมา
เจาะไปเออ
ปุ๊บ ไปไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไปด้วยไปด้วยไปด้วย เฮ้ย มาแล้ว what เฮ้ย มาแล้ว backroom
อ่ะแบบเรียวๆเลยมาเราไม่รู้หาอะไรเลยที่มาเล่นแบบนี้เอ้ย
ใช่ครับ
มอดนี้
เราไม่รู้อะไรเลย
นอกจากเรื่องทรายแค่นั้นแหละ
ซึ่ง อืม ยังไงดี เราทุบเราทุบบล็อกได้ไหม
เอาไง
ไม่ เราทุบบล็อกไม่ได้
ไม่ได้
งั้น คิดว่าเราควรแยกกันไหม
ผมว่าไม่นะผมว่าเรา
ไม่ควรเหรอ
เราไม่ค่อยควรสักเท่าไหร่
แยกกันสำรวจน่าจะไวกว่านะ
โอ้เสียงวิ่งโอ้ตกใจหมดเออ
อือเฮ้ย
เฮ้ย
what ไฟดับ อยู่ดีๆไฟก็ดับ
ไฟดับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
มุมกล้อง
โอ้โห
ผมไม่คิดว่าแถวนี้จะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย
อย่านะ
ผมไม่คิดว่าที่นี่มันปลอดภัย โอเค ตรงนี้เหมือนจะเป็นทางตันหรือเปล่า
ตันไหม
ตันนะ
ตัน
โอเคงั้นเราจะมาทางนี้ มีหลอด stamina ด้วย ระวัง stamina หมด
ใช่ถูกโอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
Can I get to the front office, please?
อะไรอะ
To the front office. Thank you.
อะไรอะอะไร to the front office เรียกใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่พี่เรียกใครพี่
เฮ้ย ตรงนี้มีรอยมือด้วย
เออ เป็นเรื่องดีไหมที่เราเจอ
อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้
เราต้องไปหาอะไร
คุณ คุณคุณไปซ้ายไหม ผมไปขวา
เราจะแยกกันจริงๆเหรอ
ก็เป็นความคิดที่
เราจะ เราจะแยกกันจริงๆเหรอมันเพิ่งประกาศอะไรไปก็ไม่รู้นะ
ก็ท้าทายดีนะ บ๊ายบาย
โอเค
โอเค
Can I get to the front office, please?
ตอนนี้
To the front office. Thank you.
ตอนนี้ผมกับเฮนรี่เราแยกทางกันแล้ว ซึ่ง เป็นความคิดที่ งี่เง่าสิ้นดี แต่ก็ท้าทายเหมือนกัน เอ่อ
แต่เราเจอที่สว่าง อือฮึ
เฮ้ What อันนี้คืออะไร What the heck What the heck What's happened เกิดอะไรขึ้น You can't move anything
รู้อะไรเกี่ยวกับมัน
ใครเปิด
isn't your body anymore What เดี๋ยว
สัตว์
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ออก
เฮียตกใจหมดไอ้สัตว์
What
อ่า
ฮะใช่มึงเหรอเนี่ย
What คนดู ผมตาย
เฮ้ย
<laughs> What the heck What the heck
อ่ะ
เดี๋ยว ผม ผมโดนแย่งร่างไปแล้ว What the heck What the heck
กูกูอัดอยู่แต่ปิดไมค์ดีๆก่อน
What the heck เฮนรี่อยู่ไหนวะเนี่ย เอ่อ มัน teleport ยังไงอะ โอเค อยู่ตรงนี้
เออ
อืม เดี๋ยวนะ มัน มัน มันมืดจนมองไม่เห็นอะไรผม
อัด
เพิ่ม โอเค
ใครใครเปิดได้ยินได้ยิน
ตรงนี้ <laughs> What the heck เดี๋ยวตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรเลยอะ
เฮ้ย เอ
What
อ
the heck ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย มาละ เดี๋ยวเสียงอะไรวะ เดี๋ยวผมมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้เฮนรี่ขยับหน่อยได้โปรด เรียบร้อย เอ่อ เอ่อ เดี๋ยว ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมมีความคิดดีๆทุกคนผมผมผมจะแกล้งเฮนรี่ผมจะแกล้งเฮนรี่ว่ามันนี่ไม่ใช่ผม ผมว่าผมควรปรับ brightness เพิ่ม เอ่อ ไม่มึงตีกูทำไมกูจะตายแล้ว กูจะตายแล้ว ตีกูทำไมเอ้า มันฆ่าผม ไอ้ชั่วเอ้ย You can escape what เอ่อ มึงตีกูทำไมเนี่ย ฮัลโหล
อ๋อกูรู้แล้วทำทำไมกู กูรู้แล้วคือ
ฮะ
กูกูลืมเปิดไมค์ใน voice voice chat
อืมหืม แล้ว
คือกูโดนร่างมึงอะหลอกไปแล้วกูตายไปรอบหนึ่งกูก็เลยตีมึงตายเมื่อกี้เนี่ย
กูโดนยึดร่างไปอ่ะ
กูอะ กูสำรวจอยู่ดีๆกูเจอมึงอะมาคุยกับกู
คือกูจะบอกว่าตอนที่กูตายใช่ไหมตอนที่มันมายึดร่างกูอะ
เออ เออ
วิญญาณกูอะหลุดออกจากร่างแล้วมันก็บอกว่าร่างกายอะไม่ใช่ของกูอีกต่อไปอะ แล้วกูก็กลายเป็นวิญญาณเลยแล้วกูก็เห็นมึงอะกำลังวิ่งหนีกูอยู่
เออ ใช่ตอนแรกอะกูเห็นมึงอะไรพูดอะไรแปลกๆอะกูก็เลยวิ่งหนีอะไอ้สัตว์ กูก็เลยรู้เลยไอ้เฮียนี่แม่งไม่ใช่ไอ้กาแน่ไอ้สัตว์ <laughs> กูหนีก่อนเลยแล้วกูก็เลยตีมึงตายกูตอนแรกกูถามไปกูเห็นมึงแบบเดินอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ออก
เฮียตกใจหมดไอ้สัตว์
อ่า
ฮะใช่มึงเหรอเนี่ย
เฮ้ย กูกูอัดอยู่แต่ปิดไมค์ในดิสก่อน เออ อัด ใครใครเปิดได้ยินได้ยิน ตรงนี้เลยไหม เฮ้ย เออ เอาละ
คือผมปิดไมค์ก่อนนะครับ นั่นไงกูว่าแล้วกูตายแน่ กูตายแน่ พ่อมึงไงทำทำไมวะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูหลอน เหี้ยอะไรเนี่ย
เห็นไหมบอกแล้วว่าการแยกกันเป็นความคิดที่ดีแล้วทำไมกูถึงตีมึงไม่ได้อะ
สัตว์ ไม่ดีเลย เอาเหรอทำไม
ใช่แต่มึงตีกูได้นะ
อันนี้คือกูนะอย่าอันอันนี้คือตัวกูตัวจริงนะ
อืมแต่ว่ากูตีมึงไม่ได้จริงๆนะ
เออ ไม่แต่กูการันตีได้เลยว่าคือกูเนี่ยแหละ
อืมโอเค เราจะแยกกันอีกไหม
ไม่
แต่ว่ากูยังไม่เจอ
ไม่ควรนะ
กูยังไม่เจอร่างแยกมึงเลยนะ
อยากเจอเหรอ
Can I get
ก็อยากเจออยู่นะ
แล้วมันเลียนแบบเสียงมึงด้วยไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวชิบหาย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย no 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 friend no friend
เฟนเฟนส้นตีนอะไรล่ะเนาะเออ
เฮ้ยรีมิก เฮ้ย เฮ้ยมันมันมีลูกศรด้วย
ไปไปตามหาลูกสาวก่อน
เอ่อ
To the front office. Thank you.
เฮ้ยข้างหน้ามีแสง เราไปไหม นี่ไง
กู กูบอกนะแสงอะไม่ปลอดภัย
ที่ที่ไหน ที่ดินที่ไหน เหมือนเป็นลานกว้าง
ไม่รู้
ระวัง
กูวิ่งกูวิ่งไม่ได้ละ
เอ่อสเตมิน่า
รอก่อน แล้วระบบมันเหี้ยมากเลยมันเลียนแบบเสียงมึงอะ
เหมือนมากปะ
เหมือนเลยมันเอาเสียงมึงเลยไม่ไม่ได้เลียนแบบเหี้ยๆมันเอาเสียงของมึงอะ ที่กูรู้เพราะอะไรรู้ไหมมึงบอกว่าเราจะมาเริ่มอัดคลิปตอนไหนเออกูรู้เลยกูหนีทันทีเลยไอ้เหี้ยกูรู้เลยมันไม่ใช่มึงเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่ไอ้ก้าละอันเนี้ยคนเนี้ย มึงใครอะ <laughs> มึงใครอะ มึงใครอะใช่
เอา แอนกัส วี ทู ไงช่องสำรอง
ช่องสำรองแม่งฆ่ากูด้วยกูไปแอบ
Can I get
เฮ้ยข้างหน้าเป็นสีแดง
ที่ทางออกเปล่า
ไหน
ใช่ไหม
no แล้วตรงนี้คืออะไร เอ่อ
ผม คืออะไร
ประตูแล้วก็หน้าต่าง
อะไรวะ อันนี้มึงใช่ไหมโอเคมึงเนี่ยแหละ
To the front office. Thank you.
ระวังนะเบสเพราะว่า ตอนตอนที่กูโดนแย่งร่างไปอ่ะมันมาสิงร่างกูนะเว้ย ไม่ใช่ว่ามันฆ่ากู ซึ่งเดินเดินอยู่อาจจะไม่ใช่กูก็ได้นะ มึงฟังคำพูดดี
ถ้าเกิดมึงมาพูดอะไรเกี่ยวกับเปิดคลิปอะไรใหม่นะกูบอกเลยกูหนีก่อนเลยเอากูตีมึงตายจริงด้วยนะ
ๆเดี๋ยวนี่ไง ตรงนี้ห้องเปลี่ยนไปนะ
นี่เหรอ
ฮัลโหล
โหเอ็กโคด้วยเออใช่ปะเราต้องลงไปปะถึงจะเปลี่ยนเวล
ไม่ชัวร์เหมือนกัน วิ่งเลยเหรอ
เอา
เฮ้ what
เออใช่เปลี่ยนเวล
โอเค
ถูกถูกละ
ตอนนี้เราเปลี่ยนเวลแล้วใช่ไหม โอเค
ใช่
ตรงนี้มีกล่องด้วย
โอ้
อ่าฮะ
เวลนี้ อันนี้มึงใช่ไหมที่วิ่งมึงวิ่งใช่ไหม โปรด พูดกับกูก่อน กูจะเชื่อใจแล้วว่ามันเป็นมึง โอเคมันเป็นมึงเนี่ยแหละกูรู้ ไอ้สัส เพราะกูได้ยินกูได้ยินเสียงกูเอ็กโคกลับมากูได้ยินเสียงกูเอ็กโคกลับมา กูได้ยินเสียงกูเอ็กโคกลับมา แปลว่าอันนี้แหละคือร่างจริงมึง
กูยังไม่เจอร่างปลอมมึงเลยอะ
อย่าเจอเลย
น่ากลัวไหม
อย่าเจอเลย
น่ากลัวไหม เฮ้ย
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 เออเออเออทำมันทำยังไงถ้าเป็นอย่างนี้ยังไง
เฮ้ย
อ๋อ
ยังปกติอยู่
โอเค
เฮ้ยข้างหน้ามีอะไร
อะไรอ่ะ
กำแพง กำแพงอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีเลขหกเจ็ด
หก นะเออเนาะเอออันนี้แหละร่างจริงมึง <laughs> อันนี้อันนี้แหละอันนี้คือร่างจริงมึง เฮ้ยแต่ร่างปลอมมันอาจจะเล่นหกเจ็ดก็ได้อะใครจะไปรู้ไอ้เหี้ย เอาแล้วมันสิ้น
โอ้ What the heck โอ้
ทำยังไงอะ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 
วิ่ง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 
โอ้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 เช็ดฟักเช็ดเช็ด
ฮะโอเค
โอ้ โอเค มันเป็นอีเวนต์ตอนไฟดับปะห้ามมองอะไรอย่างเงี้ยเหรอห้ามมองมัน
ไม่รู้ เห็นแค่ตา แล้ววิ่งหนีเลย
แต่แต่กูมองมันแล้วมันเลือดลดนะ
ใช่ใช่ใช่
แปลว่าน่าจะใช่ อืม อืม ทำไมกูวิ่งไม่ได้แล้ววะ control แล้ววิ่งไม่ได้แล้ว
ก็วิ่งได้นะ
หรือต้องพักวะ
อะไรพวกนี้
เฮ้ยกูวิ่ง
ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมพวกท่อพวกกล่อง
ทำอะไรไม่ได้
เหมือนจะเป็นทางวนใช่ทางวนเฮ้ยไม่วนดิ ไปไหนมาเนี่ย แล้วเราต้องไปไหน
เราก็ต้องหาบันไดป่ะเหมือนเดิม
หาบันได วิ่งเลยนะ วิ่งไว้สักครึ่งอันนี้ก็ได้ครึ่งหลอดอะ
กูวิ่งไม่ได้ตอนเนี้ย
โห อ๋อแฮวนอ อ๋อแฮวนอ
แล้วกูวิ่งไม่ได้ด้วย คืออะไร
ไม่เป็นไร ยังไม่มีตัวอะไรโผล่มา เสียงเหมือนเอเลี่ยนเลยวะเอ้ยโอ้
เอาเรากลับ เอ้ยเอ้ยเฮียกลับมาที่เดิมเพราะไม่ไม่ไม่เราเราแค่ไม่ต้องมองเราแค่ไม่ต้องมอง
โอเคโอเค โอเค
เราแค่อย่ามอง แต่กูยังไม่ไม่หายกับไอ้เรื่องตัวตัวปลอมมึง skinwalker เนี่ยเฮีย เพราะคำแรกที่มันพูดกับกูมึงรู้ไหมว่าคำอะไร คำว่าอ้าวอ้าวสวัสดีครับ
พูดว่าอะไร เฮ้ย มีบันได
มันพูดว่าอ้าวสวัสดีครับเนี่ย
เฮ้ย โอเค เราผ่านใช่ไหม
ผ่านผ่านนี่แหละผ่าน
อ้าว สวัสดีครับ แล้วไงต่อ
อืม อ้าวสวัสดีครับแล้วแม่งก็ฆ่ากู มันมันไม่ได้ฆ่ากูหรอกแต่มันบอกว่าอ้าวสวัสดีครับมาเปิดคลิปกันตรงไหนดี
<laughs>
เนี่ยกูรู้เลยว่า มึงเหรอวะ ใช่เหรอวะ <laughs> เหี้ย มอดแม่งก็ทำดีเกินนะกูว่า
กูไม่เห็นเจอมึงเลยอ่ะ
ระบบโคตรดี
กูโดนยึดร่างไปแล้วอ่ะ ก่อนจะได้เจอมึงอ่ะ
มึง <laughs> มึงโดนยึดร่างมึงโดนโดนโดนตัวอะไร
มันน่าเป็นผู้ชายใครก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นผู้ชายอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วแล้วคือตอนมึงโดนยึดร่างคือมึงเห็นกูไปหามึง เอ้ยเห็นมึงอะไปหากูใช่ไหม
คือตอนที่กูโดนยึดร่างใช่ไหม มันมันขึ้นว่ากูตายเว้ย
เออ
you can escape แล้วทีเนี้ยกูก็กลายเป็นวิญญาณ
เออ
เป็น spectator กูเลยบินทะลุกำแพงไปเพราะกูได้ยินเสียงมึง และกูก็เห็นมึงกำลังวิ่งหนีกูอยู่
ก็ตอนนั้นคือตอนกูรู้แล้วไงว่า เออ <laughs>
แต่กูมองไม่เห็นอะไรเลยนะ แบบว่ามันมืดตึ๊ดตื้ออะ เฮ้ย ทำไมจอเบลอ
ทำไมจอเริ่มเบลอ
เฮ้ย what what
เอ๋อเอ๋อเอ๋อ
โอ้โห
โห
ที่ไหนอีกวะเนี่ย มันมีกี่เวลวะ
นั่นดิ
เอาไป มัน
โอ้แต่น้ำมัน
มีคำใบ้อะไรไหม
สวยอยู่นะ
โอเค ถ้าไม่มีคำใบ้อะไรก็ เฮ้ยเดี๋ยว Your flashlight got wet Not it
It no longer work
no longer work ชิปเป่งแล้วไง
โอ้
คราวนี้จะมี ผีอะไร
ใช่ไอไอผีรอบที่แล้วไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม ตรงนี้ ที่ยืนกว้างอยู่นะ
อุ้ย
เฮ้ย โดนอะไร
ห้ามห้ามโดนน้ำห้ามโดนน้ำห้ามโดนน้ำ
ตอนนี้เหรอ
เออ แล้วเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ ถามทำไม โอเค
โอ้โอ้
ทุกครั้งที่มีเสียงไอเสียงเนี้ย ห้ามห้ามโดนน้ำเว้ย
เออ
เราต้องรอมีเสียงนี้อีกรอบหนึ่ง
เออโอเค
คิดว่านะ คือถ้าเรารู้เรื่อง Backroom สักนิดนึงเราอาจจะเล่นได้ก็ได้นะ แต่เราไม่รู้เลยอะ
เลือดน้อยมากเลยตอนนี้ขอกิน
โอเค ตรงนี้มันกว้างแปลกๆ เฮ้ย น่าจะโดนน้ำได้แล้วนะ
โอเค โดนโดนได้ละ
เฮ้ย ข้างหน้ามีแสงเหลืองๆ ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยแสงเหลืองเหลือง
นี่ไง เอ่อ
ใช่ไหม
ท้องฟ้าเป็นสีแดง คืออะไร
ถ้าท้องท้องฟ้าเป็นสีแดงคือ
โอ้ คือ รู้เหรอ
คือคือไม่รู้
เอา เฮ้ย นี่ไงบันได
ไม่ตอนตอน
บันได บันได บันได
เออว่ะ ก็ตอนแรกมันเป็นเหมือนสีฟ้าเปล่าตอนที่เราลงมารอบแรก
เหมือนจะไม่ใช่ที่เดิมปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เดิมมันจะเป็นเหมือนหน้าต่างเลยอันนี้ไม่ใช่
ไอ้ทางตรงนี้คือทำไว้เพื่ออะไรวะเนี่ย โอเค Be careful นะ ตอนนี้กูเป็น เอ่อ ซูบารุเด
อ๋อนี่ไงเนี่ยเสียงเสียงมันเปลี่ยนเนี่ย
อ๋อ
แสงมันเปลี่ยน
ตอนนี้กูเป็นซูบารุเดินขึ้นบันได
เฮ้ยเอาเรื่องจัด
โอเค แล้วเราต้องไปไหนต่อ ทางนี้เหรอ
อ่าฮะ ขึ้นมาแล้วทำไมแล้วไงต่อ
ฮัลโหล ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนี้ แต่ตอนนี้โดนน้ำได้นี่ ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้โดนน้ำได้
งั้นว่ายไปเถอะ ข้างล่างเหมือนจะมีเป็นทางลง please ลงไปเลยนะ โอ้
เฮ้ย
โอเค เราผ่านไหมโอเค
โอเค
เราผ่าน
ผ่านไหม
เราอยู่เอ่อ
เออ
อันนั้นคืออันนั้นคืออะไร
ที่ไหนวะ
ฝูงนก
คืออะไร
ฝูงกา
กูอยู่ที่ไหนเนี่ยเออ
อืม เดินตามเสาไฟแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนั้นคืออะไร สิ่งก่อสร้าง
เออมันเหมือนตึกอะไรสักอย่าง
ตรงนี้เป็นบล็อกอะไรเนี่ย
เอ้า อันนี้
เราโดดไม่ได้ งั้นเราเข้าไปในตึกนี้แล้วกัน
เข้าได้เปล่า
เข้าทางนู้น เหมือนจะเข้าได้นะ
เข้า
โอเค เข้าได้ เอ่อ ใช้ยังไงวะ หรือเป็นแค่ที่หลบซ่อนจากตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง
จากตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง อือฮึ งั้นเราเดินตามเสาไฟมา
งั้นเราเฮ้ย ฝั่งนี้ก็มีนี่ เออโอเค
เฮ้ย
ไม่น่าจะเป็นเสียงที่ดีแล้ว
โอเคเนาะ
ไม่ใช่เสียงที่ดีแน่ๆแหละ
เสียงนี้ไม่ค่อยรู้สึกดีเท่าไหร่นะตอนได้ยิน
นี่ไง มีตึกอีกแล้ว ต้องมีสักตึกเดี๋ยวว่าที่เข้าได้ แต่ตึกไหนแค่นั้นเอง อาจจะเป็นตึกนี้ก็ได้
มาลองดู
เข้าทางไหนอะ
มันคือตึกอะไรวะ
ทางโน้นเหรอ เข้าอีกทาง ขอให้มันเข้าได้ เพราะว่ามันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้
ได้ยินเสียงอะไรอะ
โอเค มีบันได
เฮ้ยอ่ะ
หรือใช่
ใช่ไหม
ฮัลโหล
ใช่เถอะ
ฮัลโหล ใช่ไหม ฮัลโหล โอ้ โอเค
เฮ้ย
อันนี้คือเราผ่านใช่ไหม
ผ่าน ผ่านเหรอใช่ไหมผ่านใช่ไหมกูขอร้องละ
ผ่าน ผ่านปะ
ผ่านเถอะ ใช่ไหม
ผ่านแล้วแหละ ไม่น่า ไม่น่าจะเป็นโลก backroom เพราะกูจำได้ว่าตรงนี้เราเปิดคลิปกัน โอเค
เออ
เฮ้ย แต่ว่า
กูบอกเลยนะ
กูยังคาใจ
นะ
backroom level แรกว่ะ เราไปอีกสักรอบไหม
จะลองเหรอ
อ่ะ ลองไปเล่นๆไหม
อ่ะลองไปเล่นๆ
อ่า ขุดขุดให้หน่อย ขุดให้หน่อย ขุดให้หน่อย ผมหวังว่านะ ผมหวังว่าผมจะไม่โดนเอาล่างไปอีก เพราะว่า ผมโดนเอาล่างไปแล้วรอบนึง ซึ่ง มันไม่ใช่ อะไรที่ดี เพราะผมอยากจะเล่นมากกว่านี้ โอเค แล้วมันไม่มีที่ปลอดภัยมากกว่านี้เลยเหรอ แบบว่า ที่ที่สว่างกว่านี้ เฮ้อ เออ ตอนนี้ผม <laughs> ผมว่าผมอยู่ที่ที่ ไม่ปลอดภัยแล้ว ที่สว่างมันควรจะปลอดภัยมากกว่านี้ แต่ไม่ มันไม่ นี่ขนาดผมเปิด brightness ขึ้นแล้วใช่ไหม ใช่ผมเปิดแล้วดิ ผมเปิดขึ้นสุดแล้วนะเว้ย แต่ว่ามันยังมืดอยู่ ถ้าเจอคุณเฮนรี่ก็น่าจะดี แต่ถ้าเป็นเฮนรี่ตัวปลอมก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นห้องโล่งๆ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่หรือเปล่า อืม ไม่ ผมไม่คิดว่าจะมี คือผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนที่ผมโดนไอ้ผี แม่งยึดร่างผมไป มันหน้าตาเป็นยังไง ผมยังไม่เห็นเลยแบบ คือผมเดินเดินอยู่แล้วมัน เออ โอเค น่าจะตาฝาด คือแบบว่าผมเดินเดินอยู่แล้วภาพมันก็ตัดไปเลยอะ แล้วก็ขึ้นเป็นหน้า หน้าไอ้ผู้ชายคนนั้นอะ อืม no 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 friend นะ โอเค ทางนี้มีลูกศร โอ้ hell no โอเค ไม่ดีแล้ว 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 แย่แล้ว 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 เออ
To the front office.
โอเค
Thank you.
ปลอดภัย อ๋อ มันไม่เจออะไรเลยครับ
ก็มันก็ไม่เจออะ
ถ้าไม่เจออย่างเงี้ย
ไม่เจออย่างเงี้ยต้องทำไง
ถ้าไม่เจออย่างงี้ก็ต้อง กด ไลค์กด Subscribe เพื่อให้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเอง โอ้โห จบแล้วไม่เจออะไร งั้นเดี๋ยวเราไปดู footage ของช่อง
เออ
Henry เจ พี จี เอาก็ได้นะครับ
เออใช่ครับต้องมาดู
เสียดาย ไม่เจอ
เออ
ไม่เจออะไรเลยอ่ะ แบบ
กูกูก็ไม่เจออะไรนะ
ไม่เจอเลยจริงๆอ่ะ
ไอไอตัวผู้ชายนี่มึงพูดถึงกูเดินตามหาอยู่ไม่เห็นเจออะไรเลย
กูก็ไม่เจอนะ
โอเคอันนี้คือมึงโอเค
ใช่ครับ อย่าลืมกด
ต้อง
Subscribe
เออ
กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดเม้นต์ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา ให้มากดไลค์ กดติดตาม
ใช่ครับ
แล้วก็ให้ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาแชร์ไปให้คนรู้จัก เพื่อที่จะให้เขามากดติดตาม
ถูกต้องครับ
กดไลค์ กดแชร์อีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ให้คนรู้จักแชร์ไปอีกครับ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะได้
คำพูดมากมายความหมายกดติดตามได้โปรดขอร้อง
ได้